น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต
สิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงมาตลอดก็คือว่าการที่จะจัดการเรื่องน้ำได้เนี่ยทรงเน้นย้ำว่า
มองลำธา รผ่านความ
ต้องทำจากล่างขึ้นบน ต้องช่วยตัวเอง ต้องเริ่มต้นที่ตัวเองไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียง ล้วนมีฐานคิดมาจากการที่เกษตรกรจะช่วยตัวเองได้อย่างไรเกษตรกรจะรวมกลุ่มได้อย่างไร นะครับ พอรวมกลุ่มกันเสร็จ การทำให้เกิดฐานคิด การทำให้เกิดความเข้าใจ จำเป็นต้องมีข้อมูล จำเป็นต้องนำเอาประสบการณ์มาร้อยเรียงกัน นะครับนำไปสู่การบริหารจัดการในที่สุดหวังว่าข้อสรุปวันนี้จะนำมาสู่การทำงาน แล้วก็ปีหน้า เราก็จะได้มีโอกาสมานั่งคุยกัน แล้วก็ยิ้มให้กัน ว่าเราได้ทำงานแล้ว มีอะไรบ้างที่เราจะต้องแก้ไข ก็ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะ
ค่ะก็เริ่มจาก ประเด็นแรกที่อยากจะพูดคุยกันก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าในส่วนของทาง ทั้ง3ท่านนะคะที่มาพูดคุยกันวันนี้ค่ะก็เป็นผู้นำท้องถิ่นเป็นผู้นำชุมชนที่ เข้ามา ทำเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำแต่ละพื้นที่นี่ค่ะเราได้ มีประสบการณ์หรือว่าได้ ทำเรื่องนี้กันมาอย่างไรบ้างนะคะอาจจะเริ่มต้นจากทางท่านของนายกอบจ.ขอนแก่นก่อนเพราะว่านี่เป็นภาพรวมใหญ่ของทางจังหวัดสภาพปัญหาที่เราเจอมาในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ดังนั้นนะครับผมคิดว่าสิ่งที่พวกเราได้เห็นเล็งเห็นความสำคัญ แล้วก็ได้เห็นความยากลำบากมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีมาแล้ว นะครับ นั่นก็คือความแห้งแล้ง ดังนั้นนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเรา ได้มีกระบวนการได้ ให้มีประชาคมหมู่บ้านนะครับในการที่จะเข้ามาร่วมคิดร่วมทำร่วมตรวจสอบร่วมแก้ไขร่วมรับประโยชน์ในการที่จะเข้าเชิญประชาชนเข้ามาระดมความคิดเห็นจัดทำแผนหมู่บ้านว่าบ้านตัวเองต้องการอะไรเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3เป็นการจัดเรียงลำดับความสำคัญนั่นก็คือ priority ว่าบ้านนี้ ต้องการน้ำบ้านนี้ต้องการถนนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเราได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการพระราชดำรินะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ ในที่ราบสูงโครงการ ฝายต้นน้ำหรือเช็คแดมหรือฝายแมวเราเข้าไปดำเนินการในพื้นที่ที่เป็นภูเขา และดำเนินการมาได้ประมาณ 4-5 พันแห่งแล้ว และอีกโครงการหนึ่งเราเข้าไปดำเนินการก็คือการแก้ไขปัญหา ขุดลอกห้วยหนองคลองบึงที่ตื้นเขินสร้างฝายเก็บกักน้ำ
คือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต